ค่ะตอนนี้มีทั้งหมด4โครงการเดี๋ยวหนูสิอ่านให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่าแล้วให้พี่น้องบ้านเฮาซอยกันคิดว่าโครงการนี้อยู่ไสเนาะถ้าบ่ฮู้ก็ให้ถามกันเด้อค่ะเพื่อสิได้เข้าใจในการยกมือได้ถูกต้องนะคะโครงการแรกโครงการก่อสร้างถนนคสลด้านทิศตะวันตกโรงเรียนถึงถนนรอบหมู่บ้านโครงการที่2โครงการก่อสร้างถนนคสลบ้านพ่อสร้อยถึงถนนรอบหมู่บ้าน โครงการต่อไปโครงการก่อสร้างถนนลูกรังบ้านพ่อทองศูนย์ถึงถนนดำและสุดท้ายโครงการเปลี่ยนท่อเมนระบบน้ำประปาในหมู่บ้านนะคะสี่โครงการนี้เดี๋ยวหนูสิถามทีละโครงการโดยเริ่มจากโครงการแรกจนถึงโครงการสุดท้ายแล้วนี้ถามคำถามเดียวกันเหมือนคือว่า อยากให้ทำโครงการนี้มากที่สุดถ้าอยากให้เฮ็ดก็ยกมือนะคะ ถ้าบ่อยากให้เฮ็ดก็เอาไว้ซะก่อนผู้หนึ่งยกได้หลายเทียนะคะเด้อแล้วมาเอาคะแนนโครงการไหนได้คะแนนสูงสุดก็จะทำเป็นอันดับแรกเป็นโครงการคะแนนลำดับที่2กับเป็น2 3ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ อ่ะ รู้จักแล้วเนาะค่ะว่าโครงการไหนอยู่ไสค่ะ ที่นี่เริ่มแล้วค่ะ โครงการแรกโครงการก่อสร้างถนนคสลด้านทิศตะวันตกโรงเรียนถึงถนนรอบหมู่บ้านผู้ใดคิดว่าโครงการนี้อยากให้ทำมากที่สุดยกมือค่ะ ยกมือค่ะยกมือไว้นะคะทำไปก่อน
27 27 กับเท่าไหร่ ด้านนู้นเท่าไหร่ด้านนู้นน่ะ ฮะ
27 27บวก22เป็น49นะคะ โครงการต่อไปนะคะโครงการก่อสร้างถนนคสล จากบ้านพ่อสร้อยถึงถนนรอบหมู่บ้าน ผู้ใดคิดว่าอยากเห็นโครงการนี้มากเป็นที่สุดยกมือค่ะ ยกมือค่ะ โครงการก่อสร้างถนนคสลจากบ้านพ่อสร้อยถึงถนนรอบหมู่บ้านโครงการนี้ผู้ใดว่าอยากให้เฮ็ดมากที่